สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ครับพี่น้องเนาะมีแนวทางตัวเลขมาสู่พี่น้องซี่ครับผม อาจารย์เซียนเขาใหญ่เพิ่นจะมาแก้ไขเลขหลักสิบตัวหนึ่งเด้อครับผมครับ สำหรับในคลิปนี้ก็มีพิเศษให้พร้อมครับพี่น้องเนาะอาจารย์เซียนเขาใหญ่เพิ่นจะมา จัดเลขปะทะครับผมครับกับผู้ใหญ่ใจดีที่ เก่ามาเชียร์ได้ลงไปครับคลิปนี้ได้ลงไปได้ครับผมนี่คลิปก้อนหน้านี้กับเขาทั้งบนทั้งล่างครับ คลิปนี้มาแล้วครับผมงวดนี้ผู้ใหญ่ใจดีมาครบบนล่างครับผม สามสี่หกศูนย์เก้าห้านี่ลงไปแล้วได้ครับผมนี่แต่ว่าอาจารย์ อ่าเส้นเขาใหญ่เพิ่นจะมา ปะทะครับพี่น้องเนาะมาดึงตัวชนคือจัง งวดว่างหันที่เพิ่น ชนเด่นกับ แม่ เอฟ ซี ใจดีของน้ำเชี่ยครับผมครับเพิ่นกับชนเด่นที่สามกับเจ็ดครับพี่น้องเนาะประกบคู่ก็ได้สามหก ครับอันนี้เป็นงวดว่างหันเด้อครับผม ครับ แล้วก็พี่น้องซี่ครับผม จะเผลอชุดนี้เด้อครับพี่น้อง พ่อหลองและแม่ เอฟ ซี ขอนแก่นนี่ครับ ก็มาเชียร์จะเอาเลขสี่ตัว ของพ่อหลองครับผมสี่ตัวลางที่ว่าอยู่แถวลางครับพี่น้องเนาะ เอามาประกบกับแม่ เอฟ ซี ขอนแก่นเขามาสองงวดสามงวดแล้วครับผมนี่เขามาสามงวดแล้ว เดี๋ยวงวดนี้มาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องเนาะจะเป็นตัวใดครับผม ครับพ่อหลองและแม่ เอฟ ซี ขอนแก่นครับ สองตัวบนล่างเน้นบนครับผมเพราะว่าเขาตะบนนะครับผมสามงวดแล้วเขาบน เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องเนาะงวดนี้ จะเป็นตัวใดครับผม เอาคลิปนี้เป็นเซียนเขาใหญ่เด้อครับผมเพิ่นจะมาแก้ไขตัวเลขหลักสิบบนแล้วก็ ปะทะเลข มาครบบนล่างผู้ใหญ่ใจดีครับผม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์ ครับเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เซียนเขาใหญ่เด้อครับผมครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์และก็อูน้ำชัยเด้อครับผม อาจารย์ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์เซียนเขาใหญ่ครับผม
ครับผมสวัสดีครับก้าวมาเจียครับ
ครับ
และ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ
ครับ
ก็ต้องขออภัย
อาจารย์ ครับผม <laughs> ครับ
เอฟ ซี กันแล้วกันเพราะว่าจะแก้ไขหลักสิบสักตัวหนึ่ง
โอ้ครับผม
เพราะว่าจุดประสงค์ก็กลัว เอฟ ซี จะไม่ถูกหวยเพราะที่ให้ไปมันชุดเดียวเนาะ
ครับผม
มันก็อาจจะไปโดนเลขดับของคนอื่น
กันไว้นำเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ก็เลยจะเอามากันไว้สักหน่อยยังไงยังไงก็เอฟ
ครับ
ซี ลงทุนไปแล้วก็ไม่อยากให้เสียทุน
ครับผม
ครับ ก็หลักร้อยยังคงเดิมเลขวิ่งคงเดิมแล้วเลขวิ่งก็ยังศูนย์กับห้าอยู่
ครับผม
อ่าหลักร้อยก็ศูนย์สองสี่ห้าหก
ศูนย์ ศูนย์สองใช่ครับผมศูนย์สองสี่ห้าหก
ครับเน้นศูนย์สองหกหลักร้อย
ศูนย์สองหก
ครับ หลักสิบศูนย์สองห้าหกเก้า
ศูนย์สองห้าหก เก้า
เน้นศูนย์หกเก้า
ครับ
เอาเลขสี่ออก
ศูนย์หกเก้า
ครับหลักหน่วยก็ตัวเดิมศูนย์สองสี่ห้าหก
ครับ ศูนย์สองสี่ห้าหกโอ้เปลี่ยนแค่หลักสิบ
เน้นห้ากับหกครับผมเน้นห้ากับหกเลยหลักหลักหน่วยมาชัวร์แน่นอน
เน้นห้ากับ ครับผม
อืมเพราะว่าวันนั้นเลิกงานตอนเย็นไปก็ไปหาหนังสือที่เคยซื้อมายี่สิบสามสิบปีนะ
ครับผม
อืมเพราะงวดก่อนเขาให้สามมาโอเค
โอ้งวดนี้
งวดนี้
ครับ
อ่างวดนี้เขาให้ห้ากับหกก็จะได้กันให้
ห้ากับหก
เอฟ ซี ด้วยไง
ได้ครับผม
ครับผมเขาจับชุดสองตัว หกชุด
สอง ตัวบนครับ
ครับศูนย์ห้าศูนย์หก
ศูนย์ห้าศูนย์หก
หกห้าหกหก
หกห้าหกหก
เก้าห้าเก้าหก
เก้าห้าเก้าหก
ส่วนเลขสี่ไม่ยุ่งเลยนะ
ครับผม
ก็มาเชียร์ดูยังสูตรที่ให้ไปอ่ะ อืม
อ๋อผม
ปีที่ปีที่ผ่านมาผิดสองงวด
ครับผม
อืมมันก็เลยต้องเอาเลขสี่ออกเอาเลขเก้ามาแทนไง
ครับ
ก็ขอขัดใจปู่สักหน่อยนึงเผื่อมันมาเนาะ
<laughs> ปู่ศรีสะเกษดับเก้า
เออ
ครับผม
เนี่ยไงก็จะว่าลูกศิษย์กันแล้วกันตรงเงี้ย
ครับ
แต่หลักหน่วยผมมันดับอยู่เก้าอ่ะ
อืม
ครับผมส่วนชุดสามตัวนี่เราเอาไปโซนกับ ของผู้ใหญ่ใจดีบ่
ได้ครับผม
ค่อยวางชุดสามตัวเนาะ
ครับผม
ครับเพราะมันก็จะเป็นชุดเดียวกับที่ผมวางไว้นี้แหละ
ผู้ใหญ่ใจดี
ครับผู้ใหญ่ใจดีมีศูนย์สามสี่ห้าหกเก้า
ครับผม
อ่า ผมเอาหลักสิบผมไปชนศูนย์สองห้าหกเก้า
ศูนย์สี่หก เก้าห้า สาม ของของอาจารย์เอา
อ่า เอาศูนย์สองห้าหกเก้าไปชนครับ
ครับผม
ครับมันก็จะได้เลขเด่นออกมาสี่ตัวศูนย์ห้าหกเก้า
ศูนย์ห้าหกเก้าครับผมตัวเด่น
ครับ ซึ่งชุดสองตัวก็จับให้ไปแล้วนะทีนี้ก็จะจับชุดสามตัวให้ เอฟ ซี เนาะ
ครับผม
เอาแบบตรงโต๊ดเลย ครับก็มีหกศูนย์ห้า
หกศูนย์ห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
แล้วก็ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
ครับ ส่วนเลขห้าหกเก้าไม่ต้องไปเอาคู่กันนะเพราะว่าอาจารย์ระยองบอกไม่มาด้วยกัน
ครับ อ๋อ
ครับผม
ที่ลงคลิปไป มาไม่ถึงสามตัวใช่ไหมครับผม
ครับผมครับผม
ครับ
อืมเพราะมันติดของเขาไปสามตัวเลย
มาได้สองตัว ครับ
เราก็ต้องให้เกียรติเขาหน่อยเขาก็ให้แม่นอยู่
ครับผม
ครับ ส่วนเลขล่างเก้ามาเชียร์ผมชนเลขล่างไว้อะ
ครับผม
ที่ว่าผู้ใหญ่ไม่ออกนามเนาะ
ผู้ใหญ่ไม่ออกนาม
ครับผมแล้วก็ของ อาจารย์แก่งคอยอ่ะ
ครับผม
แล้วผมก็เอาหลักสิบส่วนตัวผมไปใส่
ครับ
มันชนออกมาได้เลขแปดหลักสิบล่างตัวเดียวเลยครับ
สิบล่างแปดตัวเดียว
ครับ แปดตัวเดียวเออทีนี้ในหนังสือที่มีประกอบกับพร้อมกับเลขของผมนี้ มันวางให้ได้อยู่ สามชุดชุด เลขวิ่งที่ให้เก้ามาเชียร์ไปมีสามกระปุกเห็นไหม
ครับผม
อืม ก็แปดสามก็เล่นไปสี่ใบแล้วเอาแปดสามครับแปดสามแปดห้าแปดหกสามชุด
แปดสามแปดห้าแปดหกครับผม
ครับให้ เอฟ ซี ยังไงก็ได้เงินแน่ครับ
ครับ บนล่างได้เงินแน่ครับผม
ครับผมวันนี้ถ้าออกศูนย์ห้ามานี่ถูกทุกคนทุกช่องเลยนะ
<laughs> เฮกันเลยเนาะอาจารย์เนาะ
โอ้ยเฮยกช่องเลยแหละ
ครับผม
ใจก็ใจก็อยากให้ออกศูนย์ห้านั่นแหละ
ครับ
อืมถ้าศูนย์ห้าก็จะเป็นหกศูนย์ห้าไหมแต่ดูใจทีแล้วหวยจะไม่หามนะ
ครับผม
แต่ก่อนหน้ามี แต่เราไม่ได้จับศูนย์ศูนย์ห้าเนาะถ้า เอฟ ซี อยากได้ก็จับเอาเด้อศูนย์ศูนย์ห้า
ครับ
อืม เราจับระบบธรรมดาไว้ให้
นี่แหละครับผม จับให้สามตัวปะทะ ผู้ใหญ่ใจดีครับผม ครับเลขเพิ่นกับแม่นอยู่ครับพี่น้องเนาะ ครับปะทะกัน
อืมเขาเป็นเลขโคตรแม่นดีนะ
ครับ
อืมผมว่าน่าจะแตกสามตัวแล้วงวดเนี่ย
เอาครับพี่น้องก็ติดไว้เด้อครับผม เลขอาจารย์เซียนเขาใหญ่ร้อยสิบหน่วยครับผม
ครับผมแก้ไขแค่เลขสี่หลักสิบเพราะว่ามันก็ไม่ได้ใช้งานอยู่แล้วเลขสี่
ครับ ครับผม
เอาเลขเก้ามาแทน
เลขเก้าหลักสิบก็คือเน้นตรงๆไว้ก่อนนะครับผมชุดนี้
ครับ ครับเน้นตรงไปเลยห้ากับหกมาแน่นอนหลักหน่วยก็มาเชียร์
ครับ ครับผม
อืมพลาดห้าก็ออกหกนี่แหละ
นี่แหละครับผม
อืมก็มาศูนย์เก้าหกกับ เอฟ ซี ก็ได้ตรงๆแหละ
ครับ เอาก็มาเชียร์กับศิลปกวนอาจารย์จำนีเด้อครับผม
ครับผม
ขอบพระคุณอาจารย์เซียนเขาใหญ่ครับผม สวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับก็มาเชียร์ครับ
เอาครับพี่น้องครับผม อาจารย์เพิ่นกับอ่า มี ที่เด็ดครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็เอาเลขเด่นเพิ่น อ่าชนกับเซียนครับผมในช่องเก่ามาเชียร์แน่น้ำเชียร์แน่เด้อครับผมครับอย่างเช่นในคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เอามาชนกับ อ่าเลข มาครบบนล่างผู้ใหญ่ใจดีเด้อครับผมครับมาครบบนล่างผู้ใหญ่ใจดีครับเดี๋ยวก็มาเชียร์จะขึ้นให้ควบคู่นำครับพี่น้องเนาะเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี จะเห็นแต่ว่าขอบอกได้ครับผมมาครบบนล่างผู้ใหญ่ใจดีนี่ เขามา สองงวดแล้วครับผมสองถึงสามงวดแล้วครับแต่ว่างวดว่างหันเก่ามาเชียร์ได้ลงเป็นงวดแรกครับพี่น้องเนาะ เขาหกสามกับ สามสองเลยครับผมอยู่ในหกตัวนั้นครับอาจารย์เพิ่นเก่ามาเป็นตัวชนกันครับผม เอา อาจารย์เซียนเขาใหญ่เพิ่นเปลี่ยนหลักสิบเด้อครับผมร้อยสิบอ่าร้อยหน่วยยังคือเก่าครับพี่น้องเนาะหลักร้อยก็คือศูนย์สองสี่ ห้าหก หลักสิบครับผมศูนย์สองห้าหกเก้า ครับเอาสี่ออกครับผมเอาเก่ามา หลักหน่วยศูนย์ สอง สี่ ห้า หกคือเก่าครับส่วนหลักร้อยเน้นศูนย์ สอง หกครับผม หลักสิบเน้นศูนย์ หก เก้า หลักหน่วยเน้นหากับหกครับผม มาที่สองตัวครับพี่น้องเนาะ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก หก ห้า หก หกและเก้า ห้า เก้า หกครับผม ครับ มาที่เลขปะทะกันกับผู้ใหญ่ไม่ออกมาผู้ใหญ่ใจดีครับผมก็ได้ ชนเด่นกันคือศูนย์ ห้า หก เก้าเป็นเลขมาครบ บนครับพี่น้องเนาะสามตัวบนพร้อม ครับเพิ่นก็เลยประกบให้สี่คู่เด้อครับผมครับลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะเพื่อสามตัวแตก หก ศูนย์ ห้า หก อ่าศูนย์ หก ห้าครับผม ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เก้า หกครับสี่คู่เน้นๆครับแล้วก็แถมเลขล่างเด้อครับผมหลักสิบล่างแปดครับผม แปด สาม แปด ห้าและแปด หก ครับเลขอาจารย์ เน้นตรงๆครับพี่น้องเนาะครับเอาท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันในงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกสิบแปด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ